ก็ดูว่าตัวเล็กอ่ะนั่นน่ะดูออกเลยนะ
เฮ้ย
ป้า
อะไรอ่ะ
ป้า ป้า กระบอก
มาแล้วจ้า
มีมีมี
ตรงเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
กง
กง
มาอีกแล้วกง
กงติดมาด้วย
เป็นกระเรงกระเรง
มา
น้ำมันนิ่งๆเหมือนไม่มี
แบบเนี้ย
วันนี้เราเปลี่ยนเอ้ย
อะไรนะ เรียบร้อย ได้ไหม
ได้รอดอยู่ขึ้นมาข้างบน
โอ้โห อย่าอาสาเลยก็เลย
ถือไว้ถือไว้ก็ถือไว้ตักน้ำก่อน
ไหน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 ระวังกระโดด
นี่ นี่ขนาดน้ำเดินเบาๆเนี่ยยัง้ได้เลยเนี่ย
โอ ไป
น้ำนิ่งๆนะวันนี้นะ
ได้ปลาอีกงกับปลากระบอก
เออระวังรถระวังรถ
ค่ะฟังนะ
นะคะ
งงจริง
ประเทศไทยมีหลายอำเภอแต่ถ้าฉันมีเธอขอแค่คนเดียว
จริง มันเป็นแค่ปลาเลยนะ
โอ้ยโหมาเล่นมุกโดยเฉพาะเลย
พี่แชมป์
ขอแค่คนเดียว
พี่แชมป์
อืม
ฟังนี่นะ
มีตัวแน่นอน
ประเทศไทยมีหลายอำเภอแต่ถ้าฉันมีเธอขอแค่คนเดียว
อ๋อ
โอ้โหมามุกไหนเนี่ย
เออมามามาดูปลา
วน
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ว่ะได้แค่นี้เหรออีกง
กันดีกว่าดีมา ฮะ
ตัวมันได้แค่นี้เหรอไม่ใหญ่กว่านี้เหรอ
อืม
ระวังเนี่ย
เอาวางเงี้ย
อ่
จริงเนี่ยมันเป็นป
ไปไป
า
ลาสวยงามได้นะ
นี่นี่
ลงตู้ไงเนี่ย
อืมสวยนะ
อุ้ยดูพุงนี่โอ้โห
อ้วนๆอ่ะ
ตัวเมียปะเนี่ย
ทำไมพุงมันขนาดเนี้ย
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวเมีย
ตัวอืม
สมบูรณ์
เออ
สมบูรณ์นะ
ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะ
นี่นะครับผมก็มาทำตามความเรียกร้องของน้องๆนะครับก็คืออยากให้ยกยอนะฮะเนี่ยครับผมก็ทำการไปซ่อมนะไม่ได้ซื้อใหม่นะ
ต้อมบ่อนโมดิฟาย
ไป อ่าใช่ครับผมไปต่อเติมใหม่ครับไม้ที่หักแล้วก็ไปหาอะไรมาต่อให้มันยาวขึ้นนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะ
มีตัวตัวปะวะ
แหมเปิดคลิปมาก็ได้กงกับปลากระบอกเลยนะ
หมดก็ว่างเปล่า
มีมี
ไม่ได้
หนึ่งตัวเล็กเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกงฝูงอ่ะ
สามตัวเลย
อะไรอ่ะ
กงกง
เฮ้ย
เอ้ยได้พอได้อยู่พอได้อยู่
จริงเหรอ
มันได้ตามก็ดีใจ
เฮ้ยต้องใส่ตู้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
วันนี้พี่แชมป์ไม่มีบท
ได้แล้วครับ
อ่า มีมือสมัครเล่นอยากลอง
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
กงเพียบเลยสามตัวนะ
เฮ้ยสามตัวเลยเหรอ
ฝูง
กงกงกง
ฝูงครับไอ้ไอ้พันกะฝูงปะกะ
ได้ปลาอีกงสามตัวเลยทุกคน
แดงนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ้าได้เยอะจะไปใส่ตู้นะ
ไอ้คนละไม่ใช่หางแดง
เออ
โอ้ยปลาหล่น
อุ้ยสี่ตัวแล้วอ่ะ
เอาใส่ดิเอาหน่อยดิ สี่ตัวนี่สวยนะถ้าเป็นฝูงอ่ะ
อืม มายังไงนะวันนี้เอ้ยนี่กงที่เรือมาทุกคน
ไป บอกเลยปลาไป
ด่วนเลยด่วนเลย
ไม่เจอ
จังหวะนี้เรือมา
นี่ไง
ไม่ได้
อ่าไ
นั่นไง
นี่ไง
ตัวเดียว
งกระดี่
นี่ใบเตย
หนึ่งตัว
ปลากระดี่ติด
ใหญ่
เจียวจ้าวใหญ่ได้หนึ่ง
ไม่ใช่
สี่
ตัว
ตัวนะทุกคน
หม้อปะ นี่ครับกระดี่ปลาร้าครับอุ้ยไม่ใช่ครับผมกระดี่นางฟ้าผมแหม่หิวไปหน่อยนะฮะคือปลากระดี่นะครับสามารถเอาไปทำปลาร้าปลากระดี่ได้เนาะ
นี่นี่นี่ชอบกินเนี่ย
สวยอ่ะนี่
นี่
ส้มตำกระดี่ปลากระดี่
ฮะ เอากินปลาร้าเหรอ
กินดิของโปรดเขา
กินเนี่ย
โอ้แกงนี่กินปลาร้าเองอ๋อ
ปลาร้าปลากระดี่เขาชอบ
นี่ดูสีครับ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะทุกคน
นางฟ้า นางฟ้านางฟ้า
นี่ที่สวนขายตัวหลายตังค์นะเนี่ย
อือฮึ
ถุงหนึ่งสี่ห้าสิบนะตัวเล็กๆไง
นี่
ตัวเล็กกว่านี้เหรอ
อืม
อือฮึใช่ดูนี่ฮะสวย
สีสวย
เฮ้ยตัวสวยอะ
ฮะสีสวย
รู้จักคลองนะ
ม่วงเชีย
อ่า
นี่หนูเจอปลาตีน
เล่นมุกอะไรเนี่ย มาลุ้น โอ้โห มีกองเชียร์นะทุกคน
เสียงดังปลามาแน่ๆเลย
อย่าอย่าเอ๊ะเอ๊ะอย่าแม่
เสียงดังอะเราอะ
เสียงเนี้ยแต่ปลาเลยไม่เข้า
ปลาตกใจว่ายหนีหมด นี่นะครับปลากงนะครับเห็นไหมครับมันเป็นปลาไม่มีเกล็ดนะทุกคน
เฮ้ย ยังไม่
เฮ้ยนั่นก็ปลาทะเลดิทั้งนั้นอะ
นะ ใช่ไง
น้ำก่อยเหรอ
อืม
อ่าประมาณนั้น
ยังไม่ทันได้
อ๋อเฮ้ย
อันนี้
ยังไม่จบไปแล้วก็บอกใหญ่ด้วย
นี่อะไรอะ
ก๊อตใหญ่หล่นนะ
น้องปานน
สำหรับน้องๆนะที่อยากให้ผมยกยอนะวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะดีนะเนี่ยพ่อผมนะฮะยกทีสองทีก็ได้มาตัวสองตัวนะ
ได้ลุ้นเรื่อยๆ
คือวันนี้น้ำดีใช่
ไม่เงียบ
ได้มาเรื่อยๆนะทุกคนนะ
อะไรอะ
คือ หนูไปดูการ์ตูนนะหนูเห็นครูเขาบอกว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองโง่ให้ยืนขึ้น
ว่า อ่ะฮะ
แล้วก็มีเด็กชายหนึ่งยืนขึ้นแล้วเขาชื่อว่าหนึ่งหนึ่ง
อะไรนะ เดี๋ยวใช้หนึ่งทำไม
แล้ว แล้วคุณครูก็บอกว่า
ใครเชื่อถึงไมโน่
เด็กชายหนึ่งแกคิดว่าแกโง่หรือไงเด็กชายหนึ่งก็บอกเปล่าครับยืนเป็นเพื่อนครู
อ๋อ จะเล่นมุก
ครูนี่ยืนอยู่ไงต้องเขียนสอนกระดาน
อ่ะ งั้นที่ยืนอยู่ก็โง่ดีนะเนี่ย
กูโง่นักเรียนก็โง่กัน
นี่ไง ยืนกันหมดเลยเนี่ย สาม สามคน
นั่ง หนูหนูนั่ง
โอ้รีบนั่งเลย
อย่าไม่ใช่
นั่ง
โอ
ครับ
นั่งหนูนั่งหนูนั่งแล้ว
้เล่นมุกนะไปเจอรีบ
ไม่ใช่ครับ
หนูนั่งแล้วหนูไม่ได้โง่
นั่งเลยรีบนั่งเลย โอ้โห
บอกไปเตยอยู่ไอเตยอยู่
แต่เย็นแอนเด็กเอาไปไอ้เออ
รู้สึกยังไงบ้างที่มีน้องแบบนี้
ปวดหัวยังหนักครับผมขอพาราสักสองสามเม็ดฮะเม็ดประมาณนี้น่าจะกำลังดีครับผม
ป่านนะน้องป่านจอม
ปวดหัวเสียงดังด้วยเออ
จอมป่วนจอมป่วนจอมป่วน ดูดูดู
โอ้ no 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 no
นะดูดูทำท่าอะไรอ่ะเอามั่งโอ้โห แล้วว่าน้องเพี้ยนดูตัวเองนี่
เหมือนไหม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 
พอกันเลย พี่น้องคู่นี้อ่ะ เออเออมันคือท่าอะไรอ่ะ วิ่งแบบพี่ตูนเหรอ
ถ้าวิ่งไงเออนี่ถ้าวิ่งไง
พอเหอะ
ชั่วโมงนี้นะครับปลาอะไรขึ้นยอเอาหมดนะผม เอาทุกตัวเลยฮะช่วงนี้นี่ผมทำเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยนะครับผม
ข้างหลังนู้นด้วยว่า ล้อเลียนล้อเลียน
ดูนะ
ดูดูไม่ขัดเอา ทุกคนว่าน้องป่านซ้ำมาดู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  เฮ้ยอะไรเ
โอ้
นี่
ฮ้ย
ยโดดเลย <laughs>
ไงนี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่ไง
ปลากระบอก
นี่ไง
บอกอีกแล้ว
ระวังแล้วมันวิ่งสวนอีกตัวเมื่อกี้
ปลากระบอกนะคะ
เนี่ยพ่อบอกวิ่งสวนไปนะเมื่อกี้นี้
เอาไว้ตัว
โดดดีนะคะ
อ้าวติดด้วย
เฮ้ยได้อีกอ่ะ
เฮ้ยอ้าวจริงดิไม่เห็นเลยเนี่ยมันเล็กจัด
เงียบ เฮ้ยเยอะเว้ยกง
ปลาอะไรอ่ะ
ไอ้กง
กงเยอะเหรอมาหากาบปลาอีกงเลยทุกคน
เห็นไหมเงียบปุ๊บมาปั๊บเลย
สวยนะกงอ่ะทำไมมันเยอะวะ
อ้วนอ่ะมันมัน
เขาบอกว่าปลาอีกงทำอะไรเหรอปะฉู่ฉี่
อืม
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ฉู่ฉี่ ไม่แต่เราไม่ไง โอ้
อ่าโอ้โหดู
ก็ได้นะ
บอกแยกออกเนอะ อ่ะ
โอ้ยได้กี่ตัวน่ะหนึ่งสองสามสี่กี่ตัวกง
สองสี่หกแปดแปดได้
โอ้ยแปลก
น้ำมันแห้ง
เราจะมาดูกันนะว่าจริงแล้วมันอยู่ในโหลมันก็สวยนะ
เหมือนคล้ายๆปลาดุกนะ
นี่ อยู่ในโหลนี้ด้วย
คือว่าตอนนี้นะครับดูเหมือนเขาจะอยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวผมต้องไปจัดสถานที่ใหม่ก่อนนะให้เขาอยู่นะมันดูไออัดนะในนี้นะ
ไม่ได้แน่ๆ
อืม
ใช่ฮะเดี๋ยวเอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับผมจะทำการจัดสถานที่ไว้ให้ปลายกงอยู่นะทุกคนนะอย่าลืมนะครับติดตามดูนะครับเดี๋ยวคืนนี้ฮะผมจะออกไปยกยอต่อครับผมไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
ไป
ไป
มาปล่อยไป